อย่าน้ำหนักลงแขนอย่าน้ำหนักลงแขนปึ๊บน้ำหนักลงขาซ้ายขวาไป พอซ้ายขวาปึ๊บมันจะไม่เหนื่อย
มืออะไร
เออเดี๋ยวบอก เดี๋ยวดู แม่ดูไปก้าว น้ำหนักลงขาซ้าย เออ ไปขวาไปน้ำหนักลงซ้ายขวา ไป ซ้ายขวาไปเหมือน
พรุ่งนี้ปุ๋ยพรุ่งนี้พี่ไก่พาแม่ไปกายภาพนะ
ซ้ายขวาอ้าวทำไมอ่ะวันพุธเหรอ
26
ซ้ายขวาเออ
เดี๋ยวก็หลุดอีกหรอก
ไม่เออเนี้ย ซ้ายขวา
แม่ เวลาตอนที่นะแม่ลงเดินเลยตอนที่ลงรถอ่ะ โชว์
ซ้ายขวา
ค่อยๆแม่ไม่ต้องรีบ
ซ้าย ขวาเออเห็นไหมแม่อย่าใช้มือค้ำหนักซ้ายขวา เอามือลงเอาน้ำหนักลงที่เท้าซ้ายขวา ซ้ายขวายกขาสูงๆหน่อยเดี๋ยวเผื่อต่อไปจะขึ้นอันนี้ละขึ้นบันไดละ ยกขาสูงๆอย่าลากขาเออ
โอ้
กิ๊กกิ๊กเอามาไว้นี่
เอา